โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone นะฮะท่านผู้ชมนะใน patch 3.0.2 นะครับตอนนี้เขาก็มีอัปเดตมาใหม่นะท่านผู้ชมนะก็คือเขาประกาศมานะครับว่าจะเปิดให้เล่นเจ้าตัวเกมนี้อย่างเป็นทางการนะครับไม่เกินเดือนนะครับ มีนาถึง มิถุนายนปี 2024 นะท่านผู้ชมนะนะครับสำหรับใครที่แบบว่ารอเล่นเกมนี้อยู่นะท่านผู้ชมนะก็เตรียมตัวกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ก็เต้ก็ตึงนะฮะส่วนพี่เนี่ยก็แบบว่าโหลดมาเล่นก่อนนะมันเป็นเซิร์ฟ beta นะตอนนี้เขาเปิดให้ในส่วนของเซิร์ฟมาเลเซียเนี่ยสามารถที่จะโหลดได้นะท่านผู้ชมนะแนะนำนะครับโหลดแบบตามคลิปด้านล่างพี่ก็ได้เนาะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันเลยนะท่านผู้ชมนะก็ตี ไปว่ะคนดู เย่หาของสักหน่อยหาของ โอเคเก็บปืนนี้มา หนีตรึงเปียว่ะ เอาดิเอาดิ ไปเลยจ้าคนดู เพื่อนเราอยู่ไหนกันหมดนะครับ เย้อุ้ยเสียงดังกันไปลดลงไปหน่อย <laughs> โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ประมาณนี้นะเนาะคนดูเนาะเดี๋ยวเสียงเกมยิงมันจะดังโพด ไปเลยว่ะพวกเพื่อนเราอยู่นู่นเฮ้ยข้างหลังมา เดี๋ยวบูจับหัวปูนเนาะคือลักปูติงเงินเนี่ยเอ๊ะ <laughs> มาดีมาดีอยู่ไหนกันจ้าสุดลอง อะไรลงมาหน่อย เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเห็นแวบๆแล้วก็หายไป ไปไม่เป็นไรครับ อันนี้พี่เล่นอยู่บนเจ้าตัว ROG Phone 7 นะท่านผู้ชมนะ ROG Phone 7 นะครับมาว่ามาว่ามาว่าเฮ้ยเหมือนเห็นคนอยู่ข้างหลังตามหลังเรามา สวยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ก็ตึงก็ตึง เอาดิเอาดิสวย มีปืนอื่นให้เก็บไหมน้อนี่เนาะ นี่ได้ไหมวะโอ้ได้อยู่ปืนนี่สวย แหลมจัด โคตรหล่อโคตรเท่โคตรตรึงอ่ะ ไปด้วยครับเพื่อน ไปเฮ้ยเฮ้ย ตกใจหมด ลงฮะลง มาว่ะมาว่ะ เฮ้ย airdrop อยู่นู้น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 ไปไปไปเก็บ airdrop โคตรีโคตรึงอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเรายิงอยู่กับใคร ไปเลยเว้ย <laughs> ไม่อยู่ละเด้อยิงอยู่กับใครก็แล้วแต่เด้อไปก่อนเด้อ ไหนฝั่งนี้ใช่ไหมโอเค สไลด์มาก่อนครับ เงี้ยเสย เก็บของหน่อยละกัน ปั๊บ โอ้แม่งเอ้ยเอาสไนมาทำไมวะ What the heck สไนก็ตึงได้อยู่คนดู เย้ มาดิมาดิ เว้ย อืม ล่วง อืม ล่วง เอาว่ะเอาว่ะ สวยสวยสวย อุ้ยมีคนมามีคนมาคนดู ไปไหนมันไปไหน มันจะเก็บซากตัวของเรา เฮ้ย สวยแต่ครับ สวยแต่ครับ ตึงจัดตึงจัดคนดู เอาจีตึงทุกคนเอาจีตึงทุกคนคนดู อันนี้ผมเล่นบน Snapdragon 8 Gen 2 นะท่านผู้ชมนะ มาว่ะมาว่ะ ล่วง เอาดีเอาดี ไปเลยจ้าอุ้ย หนึ่งนัด สองนัดล่วง อุ้ย แตก ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย กดศูนย์ก่อนอุ้ยหลังมา เฮ้ยเอาดิ เอาดิ สวยสวยโคตรผิวโคตรผิว ไปเลยครับจ้า เย้บอย ตึงไหมล่ะคนดูตึงไหมล่ะตึงอยู่นะก็ตึงอยู่นะ ผมว่ามันลื่นแต่มันก็ยังลื่นไม่เท่าไอ้เจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ iOS นะเล่นบน iOS เนี่ย อู้ สวย เอาว่ะเอาว่ะ สวย สวย เจ็บแต่ไม่ตุย เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย ยิงมันยิงมาจากตรงไหนวะคนดู นั่นไง ดาวดาว สวย เสียงเกมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ ผมรอมันอัปเดต ใหม่อยู่เรื่อยๆอยู่มันยังไม่แก้เสียงนะครับ แต่มันก็ไม่ดีเลยเหมือนเมื่อก่อนนะ เห็นไหมผมเล่นมันก็ยังแบบเสียงก็มันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีนะ เสียงก็จะมีแตกๆหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวเพื่อนเรา เย้โคตรตึง เดี๋ยวระเบิดแฟลชไปครับ ระเบิดแฟลชอีกทีนึง ตึงจัดตึงจัดตะไนโคตรพลิ้ว แต่ผมไปซื้อไอ้นี้ก่อนนะไอ้เจ้าตัว ร้านค้านะครับของตรงร้านค้าก่อนนะ เย่ เย่ดีกีด นี่ไงร้านค้านะครับ โอเค buy station สักหน่อยละกันเอาไหนดี เอาเกราะมา อากาศกันแก๊ส โอเคเรียบร้อยไป ครบชุดครับ ลุยดิฮะตอนนี้ แต่ในเราโนเทียบโนตรึงอยู่แล้ว
Got gas inbound. Safe zone relocated.
อะไรไปก่อน อยู่ไหนวะ
Hostile UAV active.
Push your fork in me online. ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
Gas is closing in.
นี่ต้องระวังนะครับคุณดูนะแถวนี้อุ้ยยิงใครวะ เก็บของแถวนี้ก่อน สวยเพื่อน เพื่อนเราแม่งตึงจัดเลยนะคนดูเฮ้ยมีราชาตรงนู้นนะฮะ มีราชา มีราชาตรงนู้น โอ้ราชา โอ้ราชา
Hostile UAV active.
ไปเลยครับเพื่อน UAV ออนไลน์เอาดีเอาดีเฮ้ยเดินติดแล้วนะคุณดูนะตอนนี้ ผมกำลังขยับอันนี้เลยแป๊บนึงนะเฮ้ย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  สวย เสียบแบบย่ำกระหม่อม ตรงนี้มีตรงนี้มีคนดูแป๊บนึง บูทไปก่อนบูทไปก่อน เฮ้ย
Hostile UAV active.
นี่ไง นี่ไงอุ้ย แตกครับพี่แตกครับพี่ ไหลไปจ้า เฮ้ย เอาดิ เอาดิ นี่ดิฟาดเลยดิครับสวย ยำกระหม่อม Jewelries ตัวเติงตัวเติง สไลด์ไปก่อนคนดู เย้บอย ตึงจ้าๆเลยอ่ะพี่ ใส่กรอก่อนเลยนะตอนนี้ โอเค ผมปรับอันนี้ก่อนนะครับปรับ OBS อันนี้ผมก่อนแป๊บนึง ซีนโอเค Control โอเคแป๊บนึงนะคนดูนะผมปรับ OBS อยู่นะครับเฮ้ย มาพอดีก็เปิดพอดีเลยเด็กครับ มาพอดีก็เปิดพอดีเลยเด็กครับสวยโคตรึงโคตรึง อยู่ไหนกันหมดจ้านูนู มีสไนอยู่นะคนดูนะ โยนเข้าไปครับ ไปเลยจ้า เฮ้ยเพื่อเราเปิด UAV ออนไลน์แล้วนะฮะท่านผู้ชม โคตรีโคตรึงอ่ะ ตายนะบอกก่อนนะโผล่มาเจอกับพี่นี่ มันเปิดสไนตึงๆ เฮ้ยยิงยังไหนนั่นไง สวยเพื่อน นั่นไง อู้ไม่โดน ร่วง ถึงจ้าอุ้ย สวยมาเฟรนบู มาดิมาดิ ลิงหาเลยดิครับ นั่นไง หนึ่งนัด สองนัดอุ้ย สวย แม่งยิงระเบิดแม่งยิงระเบิดตรงนี้ สไลด์ลบก่อน มีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะคนดู โปรเจกต์ฟรกินเฮจ้า สไลด์ไปก่อนนะ สวยโอ้เพื่อนเราไม่โหดจัดเลยนะนี่มันเล่นปืนอะไรวะไอโซหรือเปล่าคนดู โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำแชร์ใต้คลิปนอสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าก็เด้อก็ตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย